โอ้ยมือน่ะติดบ่ได้เนาะพ่อใหญ่เนาะมือนี่สิได้อยู่บ่มือนี่ลองดูดิบัดนี้
ลองดูบัดนี้นะ
อ๋อตัวสิได้อยู่บ่บ่ทันได้เร่งซ้ำบัดนี้
มื้อนั้นมัน มันบ่มีน้ำมันมื้อนั้น
โอ้บ่ได้สิเร่งให้เด้บัดนี้เนาะ
อ่อนครับ มาเขาเล่งให้ไหมไหม
เออเร่งขึ้น
แรงดีรีบบ่เลย บ่
อ๋อตัว
เบิ้ลบ่เบิ้ลบ่ เบิ้ลบ่รถจักร
เป็นมีควันเนี่ย
เดี๋ยวเย็นอยู่แล้วแล้วบ่
อ๋อเด้ออีโก้พ่อใหญ่บัดนี้ พ่อพี่น้องเด้อเก่งกว่านี้ จักนี่นิ่มๆนี่ซ้ำจักใหม่ โอ้พ่อใหญ่ อันนี้เป็นกระบะคอยาวเพิ่น
แม่นบ่
พ่อใหญ่
ฮะ
ให้โทรมานะ
บ่จักจังหวะ
เลยสร้างเว้าแท้ โทรมาจากโมงพ่อใหญ่
ห้าโมง
ป้าโตโทร
ตื่นนอนแล้วบ่พ่อใหญ่น่ะ
แต่มืดมืด
มาห้าโมง
ตื่นนอนแล้วบ่
บ่ทันตื่นแล้วตื่นโทรศัพท์แล้วเสียงมันดัง
แต่ว่าท่านได้ฮับบ่ตุ
ตื่นโทรศัพท์ดัง
ฮับบ่นี่ฮับแล้ว
เออ
เสียงผู้หญิงบ่หรือผู้ชาย
ตัวเองว่า ผู้ชายแม่ยังเฮ้ยวะ
โอ้แล้วไผน้อ
ว่าสิเอาบ่เมียวะฉัน
เอาเลย
ก็คนที่ว่าเมื่อกี้นี่เห็นว่าพ่อใหญ่
เออเออพังที่เราชูพังนั่น
เออ
เอาบ่เมียเอา เมียเต็งไปอยู่ในหันบ่เฮ้ยวะ
เออพ่อใหญ่ว่าใช่ว่า
เฮาก็ว่านี่เนาะ ของอยากทะลกเบิ่งหมู่นั่น
เออ
บ่นะผู้ชาวเนี่ยนะเออผู้คันว่าว่าเอาบ่ผู้ชาวเฮ็ดเมียน่ะใครแน่เนี่ยเอาบ่เมีย
โอ
โต้อยู่ไสวะนี่เฮาอยู่บ้านนั่น
เออเออ โอ้
บ้านเพียบ้านตับเต่ามีบ่บ้านตับเต่าอยู่บ้านราชา
มีมีตู้มี
บ้านตับเต่าบ่
มีบ่
มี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 
โอ้มีหดบ้านตับเต่าบ่พ่อใหญ่
เออ เออ
ตักเต่าหรือคำจะเต่า
เมื่อวานเนี่ยคอยเปลี่ยน
คือว่ายาเต่าบ่หรือยัง
คำ
อันนั้น
เต่าเออ
จะเต่า คำจะเต่าอ่ะมีตู้มี
ซิมมัน
เออ
เออแล้วในได้ต่อพ่อใหญ่เว้าดูบัดเนี่ย
ลงเลย
บ้านนี่ล่ะคันที่เอาแล้ว
คอยบอกเข้าใจว่าซิมมันบ่มีเงินนะฮันคอยนึกว่ามีเงินเลย
เสียไปชงให้ว่าฉันโย คนเนี่ยบ่เอาเฮาก็บ่เอาเด้อเฮ้ย
เขาก็เติมเงินกิน
โอ
ซิมหลักเจ็ดนั่นแหละ
บ่คนจบอยู่ว่าฉัน
้
คนนึกว่าเติมเงินแล้วนึกว่ามันมีเงินหันชื่อแล้วมันบ่มีเงิน
แม่ห้าง ช่องลูก โยแม่ห้าง
อืม
คอยว่า
ก็ถามมันข้างแน่ได้เออมาอยากได้
ลงคลิปก็บ่ลงมือมือจนดึก คอยก็จนนอนป่ามันเลย
เท่าไหร่ สี่ห้าสิบล้านบ่เท่าไหร่ล้านว่าฉันเฮา
บ่ได้ลงเลยวัน
บ่มีเงินแต่งมันได้วะ
อื
บ่ธรรมดาบ้านเมืองเฮานี่แหละว่าฉัน
ม
สัตว์มันคนเบิก
อืม
เอาแล้ว
มีหยังพ่อใหญ่เฮ็ดไปยังอันนี้
เอาที่ให้แกงอันโนดนี่เบิ่ง
โอ้ให้แกงโหลดบ่
ลองลองมึงรู้ผู้อันนั้นน่ะ
ดูพ่อใหญ่ลองมึงดูพ่อใหญ่
บ่ได้ได้ข่อยบ่ได้
เออลองลองมึงดู
ลองเบิ่งบ่ได้
บ่ลองก็บ่ได้
เออ
พ่อใหญ่ลองว่า
เออแกงได้อยู่บ่
ลองก็บ่ได้แกงบ่ได้
แข็งแห้งจำได้นะ
ว่ายังยังแข็งแรงทำได้
ใส่ใส่
บ่
อะนะ
เออ
แฮงก็บ่ได้ข่อยบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
แล้ว
ข่อยบ่วันนั้นได้เอาเอาลองมึงดู
เออ เอ อเอาเอาลองบ่ได้ก็บ่ลองพ่อใหญ่
ลองลองลองให้แน่
พ่อใหญ่ยัดแขวออกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แล้วสิติดให้เบิ่งจังหน่อยนี่
แขวออกบ่
โอ้ยมือน่ะติดบ่ได้เนาะพ่อใหญ่เนาะมือนี่สิได้อยู่บ่มือนี่ลองดูดิบัดนี้
ลองมึงดูบัดนี้นะ
อ๋อตัวสิได้อยู่บ่บ่ทันได้เร่งซ้ำบัดนี้
มื้อนั้นมัน มันบ่มีน้ำมันมื้อนั้น
โอ้บ่ได้สิเร่งให้เด้บัดนี้เนาะ
อ่อนครับ มาเขาเล่งให้ไหมไหม
เออเร่งขึ้น
แรงดีรีบบ่เลย บ่
อ๋อตัว
เบิ้ลบ่เบิ้ลบ่ เบิ้ลบ่รถจักร
เป็นมีควันเนี่ย
เดี๋ยวเย็นอยู่แล้วแล้วบ่
อ๋อเด้ออีโก้พ่อใหญ่บัดนี้ พ่อพี่น้องเด้อเก่งกว่านี้
เสียงยังนิ่มอยู่เนาะ
โอ้ตุ๊ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักยังนิ่มๆนี่ซ้ำจักใหม่ โอ้พ่อใหญ่ อันนี้เป็นกระบะคอยาวเพิ่น
แม่นบ่
การันตีแล้ว
ได้แล้วครับ
เสียงนิ่มอยู่เสียงนิ่มเสียงเนาะเสียงนิ่มอยู่
โอ้ยตั้งแต่ เอาขึ้นแต่ไทยนาอันนี้นะอัน แก้เข้าในวางกี้นี่นะ
โอ้
แล้วก็เจ้ามาติดชุดนั้นแหละชุดหนึ่งนี่ชุดที่สองก็นี่แหละนี่
แม่นเลย จุดที่ท้องอะติดบ่ได้ให้พ่อใหญ่ซื้อน้ำมันมาใส่
เออชุดที่สองบ่ได้ชุดที่สามเนาะนี่นะ
ใส่ใส่น้ำมันจักลิตรพ่อใหญ่
เอาแก้วนั่นแหละแก้ว แก้วนี่เด้นี่นี่
แกยัง
โอ
จักจักรีได้นี่แก้วเดี้ยวนี่
โอ้โอ้โอ้
ใช่เมื่อนั้น
ลิตรปลายพ่อใหญ่เอ้ย
วันลิดปลาย
อืมชื่อมา
โอ้
บ้านเมานี่เช่า
อืม
สี่พัน
อืม
กีบนี่ชื่อในบ้านเฮือนเวียดนี่
โดย
มาเท่าไทโลด
โอโอเคเนาะพ่อใหญ่เนาะติดได้เลย
เอาจากสามปีจึงชื่อได้จากกันนี่
เออ
ชื่อในเชโนนี่
อืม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 
มันบ่แม่นว่าแนวอื่นได้นี่ได คันว่าที่ลง อันเป็นลูกเป็นเมียกันกะอยู่นำกันแล้วบ่ ในนั้นนะมันยังแม่นเลย
ก็แม่นแน่เนาะ
เอา
แต่งกันแล้วก็เป็นลูกเป็นเมียล่ะ
อันนั้นแหละจังหวะนั้น
อันนี้ก็ยังบ่เว้าจังไดอยากเป็นลูกเป็นเมียล่ะ
เอาเว้าก่อนมัน
มาเห็นแล้วอยากว่าลูกเมียเหรอ
เว้าก่อนก็บ่ผิดดอกอันนี้นะนะมันบ่ผิดหยังดอกเว้าก่อนก็ดี เออชี้ใช่ว่าอันนี้อัน เช้านั้นเมียเฮาได้ก็บ่ผิดหยังดอก อืม
ผิดเลยเนาะเมียจังไดเจ้าบ่ทันขอสิมาเว้าเมียก็ผิดแหล้ว
เว้าแน่บ่เว้าขอก็เอาแล้วจังขอเอาแล้วจังแต่งก็บ่ได้บ่แต่เขาเอากันผ่านมาเนี่ยบ่ทันได้แต่งนั่นก็ได้ลูกเป็นห้าคนก็ยังมี เว้าแน่บ่เว้า
โอ้ยมีก็ย่าแล้วเขาเนาะ
จำกันกับควาย
แต่ส่วนข่อยเนี่ยมันก็ แต่ส่วนข่อยมันก็บ่ได้แล้ว
จำควาย จำควายบ่เคย จำควายบ่เคยแทงเขาบ่เป็นได้เฮ้ย ระวุดระเวออยู่ยอก ว่า มันบ่ได้ได คนเคยพอแห้งแหละ
ก็มาแล้วก็เว้ากันแล้วยามมาฮอดมื้อเช้าหั้นแล้วก็เว้าก็
อันนั้นแหละจะว่ากลางคืนก็นอนนำกันแล้วบัดเช้าก็เว้ากันก็ได้หรอนั่นนั่นก็ดีสิเป็นเพียง่
บ มาก็เว้ามื้อนั้นนั่นแหละมาฮอดแล้วก็เว้านั่นแหละ
อาหาไปค่ำเด้ฉันเห็นได้ฉัน
พาตัว ไปกำไปมืดเนาะ
สิเว้าในเป็นเว้ากับก็เว้ากับเจ้าสองคนแล้วก็ยาแล้วมื้อเช้ามาก็เว้ากับเฒ่าแก่อ้ายน้องเจ้าแหละก็ มานำกันเลยนะว่าในนั้นล่ะว่า
อืม
แม่นบ่
แม่นแล้วเอ้า
บ่ได้
เอาเว้าเนี่ยบ่อยากไปแท้นี่บ่ได้แล้วเฮาหาไปเฮาบ่ทันได้เว้าเฮาว่าอยากนอนก่อนมันบ่ได้เด้เฮาคนใจร้อน
พอตัว
ก็เว้าก่อนแล้วก็จังนอนเนาะ
โอ้ยนอนจะก่อนจะว่ามันสิเป็นไปอย่างเลยนะมัน
ก่อนเนาะ ก็บ่แม่นแหละ
มันสิ มันบ่เจือนคือตะพังห้วยตะพังน้องดอก
มันบ่แม่นสาวเวียกอดเด้ออย่าพอเอ้ยสิบอกให้
เอา ไผสิไปเว้าว่าลีกอดกับเมียเฮานี่แหละกอดเมียเฮาก็บ่เว้าดีกอด
แล้วสาวเบียกอดนี่แม่นอยู่แล้วจะกอดยามใดก็ได้
อันนี้ชาวเมียกอดเฮาบ่ว่าชาวลีกอดนะนี่ชาวเมียกอด
อย่าว่าอะไรเหลืองเอาเงินมาแล้วนะ
เอาก็ถือนั่นแหละเงินว่านี่บ่บ่ถือได้สิได้ ไปหาได้ ถ้าเงินถือไปแล้ว
ถือมาแล้วก็เว้ากันตกแตกแล้วก็ปรุงให้เขาแล้วก็เมื่อบ้านเจ้า บ่อยู่ได้อยู่บ้าน
เอาก็เมื่อพุ่นแล้วสิอยู่ไปจังหั่นน่ะคงอยากเอามาพี่บ่แม่นว่าสิไปนอนสิไปชูเจ้าได้ข่อยอยากเอามานำอยู่นำข่อยพี่ได้ข่อยแฮงบ่มีคน
นั่นแหละ
เอาแล้วสิได้เมียดีแล้วพ่อใหญ่บาด
อืม เว้าลิ้นๆได้ข่อยได้
นั่นแหละจังว่า
อืม
เข่งเงินให้เขาแล้วก็เมื่อแหละ
เจ้า เออเจ้าฮู้จักบ่
หยากยัง
เจ้าชื่อเชื่อชื่อแพ้นั่นมันพอดีบ่หรือบ่ ก็ชบเบิ่งซะก่อนโอ้พอดีอันนี้พอดีงาม้เพิ่นนั่นน่ะนะ
โอ ย ยังสิบ่พอดี
เฮาก็ ชื่อเอาเท่านั้นนะนี่ มันเป็นนั่นนะ ค่อยนั่น
มันมันบ่แม่นเสื้อผ้าเด้อ
เพียงฉัน
บ่แม่นสิไปลองเอาคือเสื้อคือผ้า
ซื้อในใหม่ก็ได้ครับ
ก็บ่แม่นร้องดอกอันนี้ก็
ลองแล้วบัด
นอน
อาจารย์ได้สิ
มันบ่พอดีแล้วบัดสิแก้ถิ่มมันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
จะซื้อในใหม่
เว้าไปแล้วบัดนี้
ก็เลยจะได้จะซื้อในใหม่แล้วเด้อ
อ๋อนั่นนั่นแล้วกันว่านั่นนั่นมือกันว่าไปกันแม่นมือฮื้อเนาะ
เอาแล้ว
พระเจ้า
อืมอืมอ้าโอ้ยหอมแก้มเด้เว้าคือคักแต่
ไวๆเลยเด้อบาด
ป๊าดโต
เจ้าเจ้าโลดนี่นะอืม
พ่อใหญ่ใจขึ้นพ่อแม่พี่น้อง ป๊า เว้าได้แล้วบ่พ่อใหญ่บัดนี้
ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
ป๊าผู้สาวผู้ใดคือเว้าหวานแท้พ่อใหญ่
ได้แล้วได้แล้วบาดนี้
เอาแล้วผู้ชายกระเชียงปากกันเดียวเดียวกันกระตู้โฮมเจ้าแล้วคนทางนั้น
เมีย โอ
คนทางเดียวกั้นนั่น
เอาคนทางพุ่นบ่
เอาก็คนทางพุ่นแล้ว
บ่แม่นบ้านเดียวกันบ่
บ่พ่อใหญ่
บ่คนละ
พ่อใหญ่
เมืองเดียวกัน
พ่อใหญ่สิไปหาเขาบ่มื้ออื่นมื้อฮื้อบ่
เอาใครอยู่ซะ
มือช้ำคำเราให้ไปในบุญบ้านเรา
มือสามคำ
ป๊า
ไปฮอดแหละมอบเงินคำให้เท่าแก่แนวโฮมได้นอนน้ำโลดเราอ่ะ
โอ้
เราว่าชี้
แนวนั้นเหรอบ่พ่อใหญ่
ฮะ
สิไปนำใดพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้บ่แลสิไป
ไป
ง่ายเนาะ
นำใดนี่
ก็ไปติ
อือ
กินลาบชิ้นพอแล้วก็ไปก็ดี
เอาน่านแนวแซ่บแล้วนี่
เออเฮือนเราเราว่าเราชื่อสองพันบาท
ป๊า
หัวตัวนั้นหกคนเราหกพันนะ
ดโต
เราเอาสองแล้วก็เขาชี้เราอ่ะ
อืม
โอ้โอ้
มาแล้วเรามาเห็ดลาบกิน
เฮ็ดแนวใดไปพ่อใหญ่ขี่รถแบบใดอะนะ
จังว่าแล้วคอยว่า ของว่าคอยสิไปผู้เดียวคอยเด้ตะกี้นั่นคำว่าเจ้าไปแล้วก็เอารถใหญ่ไปก็ได้ไปไม่ยากดอก
อื ม อื มอืมๆๆ
สามคำมื้ออื่นมื้อนี้บ่พ่อใหญ่
บ่แล้วสองหมื่นมือพุ่น
ปากเซบ่พ่อใหญ่อยู่ปากเซบ่
ปักเชปักเชปักเช
ป๊าดสองร้อยกว่าหลักป๊าดเพื่อสิฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม ไกลเติบเนาะ
สนุกอยู่ท่าอยู่เหินแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
แต่กี้คอยว่าสิเอากระโตในบ้านเอากระโตในเมืองหมุนหั่นโลดมีผู้เว้าให้ข่อยนั่น อยู่ในหันนั่นนี่
อืมๆๆ
อืม
ชื่อเราก็มีอยู่ในนี่เราว่ามาโลด อยู่ใกล้ๆเฮือนข่อยนี่ บ่แม่นข่อยเว้าประมาทดอก คันเจ้าว่าสิใครกว่าผู้เก่าบ่จักเราอ่ะ ตามข่อยเบิ่งนี่นะเราอ่ะนี่ก็แห่งนั่นแหละลูกช่องซื่อๆ
อืม อืม
ลูกซองกำลังคักแล้วเนาะพ่อใหญ่
ผู้นี้ ผู้นี้นั่นลูกสามคนผู้นี้นั่น
กำลังรู้จักงานแล้วเนาะ
อืม
บ่จะต้องสอนแล้วเนาะ
อืม
เอาใหญ่
ฮะ
บ่ต้องสอนงานแล้วมาก็เป็นมาแล้วเนาะ
เอาแล้วบทช้อนได้มันคนมันอันนั้นแหละ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดเป็นก็ได้
บ่พ่อใหญ่
มันเคยแหละ
มาแล้วเนาะ
สิบ่ย้านเขาปีนคำเว้าอีกบ่พ่อใหญ่
จักแหละก็เป็น
ไปฮอดเพิ่นจะคือสาวอยู่วิลาอีกได้จังไดเนาะ
โย
เออ
เฮ็ดว่านั้น บ่ได้ได
ปั๊มเอาเลยเป็นหยังพ่อใหญ่
ปั๊มรู้แล้ว
เนาะเออ เออ
อ๋อ
ปั๊มเฮาก็เสียเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บ่ได้ได้ เสียกระยามันได้
เออเฮาได้เนาะพ่อใหญ่
จังใดเฮาก็อยากเสียอยู่แล้วเนาะ
เออเงินเชียเมียได้หรือยาได้วุ่นวายเพียงไหน
อืมแม่น
คำบ่แพ้บ่แลสิปั๊มช่อยได้พ่อใหญ่
เออโอ้ยนั่นแหละจังหวะสิเอาบอลอันนี้อีก
อืม
เออ
ข้อยบ่กล้าปั๊มในกลางเว้นเลย
เอาแล้วมันบ่แพ้มันไหนมันหลายคน
ข้อยถนัดแต่กลางคืนได้พ่อใหญ่
ขนาดได้นี่ไหน
เพิ่นถนัดแต่กลางคืนเพิ่นว่า
อัน ค่อยถามว่าหนักเท่าใดเจ้าน่ะหกสิบ
ป๊อดโตบ่แลสิไหวอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง
หกสิบโลเลย
ยังหกสิบโล
อันผู้นี้แล้วผู้เอาน้ำข่อยกินหก
อ๋
น้ำหนักเขาบ่
น้ำหนัก
อโต
จะปั๊มได้บ่หกสิบโลฮะ
หกสิบโล โย
โอ้ย
มันแห้งได้ผู้หญิงหกสิบโลได้
หกหกสิบโลบ่ปานใดบ่ปานใดตุ
เฮาก็คอยปั๊มเอาให้แล้วเนาะ
บ่แล
แล้วผู้หญิงเอ้าแล้วพ่อใหญ่สิบ่ปิวปานนนบ่
บ่แล
อย่ามันแหละช้ำ
<laughs> ยาวแล้วล่ะ
คอยว่ามันบ่ช้ำมันขี้น้อยงอยคอนงางพุ่นบ่
บ่มันบ่ช้ำเขียดตะปาดบ่
มันอยากว่าพุ่นแหละ
อืม
อย่ามันเนาะ
สิบ่ช้ำเขียดแตกหรอกง่ายง่อยหลังกบ
จะกวาดขึ้นแล้ว
เนาะ
บ่พ่อใหญ่
นั่นแหละจังหวะ
สำคัญเขียดตะปาดตัวแม่เป็นใหญ่เนาะพ่อใหญ่
อืม เออ
ตัวผู้ตัวน้อยๆสำเนียงก้อยนี่
อืม
ยังได้เสยเนาะ
มันบ่ย่านดอกอันผู้หญิงใหญ่เฮาบ่ย่านได
บ่ยันแต่ผู้หญิงน้อย
เออ
ย่านแต่ผู้หญิงน้อย
เออ
คันว่า
อืม
ผู้ชายใหญ่น่ะมันยิ่งน้อยนั่นบ่ได้
โอ้
ฮะ
เออ ของแนวว่าผู้ผู้หญิงใหญ่เนาะผู้ชายน้อยน่ะมันมันสบายเขาแล้วเขานั่น
อืม โอ้แนวนั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บ่ อืม
ใหญ่อีหลีเรานี่ใหญ่อีหลีค่อยเราอัน ส่งอันอันนั้นมาให้เบิ่ง
ใหญ่ชะมอว่าพ่อใหญ่ใหญ่ชะมอจะบอกแข่งขาเนี่ยได้หมดบ่
ใช้มือแล้ว แปลว่า
ในส่วนบ่ว่าว่า
เจ้าชูงเท่าใดค่อยถามเราน่ะ
อย่าพ่อใหญ่อย่าว่าว่าก็โตนี่เฮ็ดบักใหญ่แล้วแข่งน้อยๆหนึ่งบ่ได้นะ
เจ้าชูงเท่าใดเม็ดหกสิบแล้ว
ใหญ่สัมภามือพุ่นเนาะพ่อใหญ่
ว่ากว่าตู้โฮมเม็ดหกสิบ
เจ้าสิบ่เพียงบาแล้วบ่
ยกกับชีวังนั่นแหละ
โย
อืม
มันสิบ่ยืดใช้กันบ่พ่อใหญ่
มันบ่ยากดอกนั่นเนาะ
<laughs>
แนวมันเนาะ
สับสองฝ่ามือผู้จักเนาะพ่อใหญ่
ฮะ
สับสองฝ่ามือผู้จักเนาะ
อ่า
หน้าเขาเช้าไว้แล้วง่ายได้อเนาะตู่เนาะ
คนเป็นคนขาวช้ำเรา
งานบาดนี้
ขาวเลย
ตัวมันมักคนขาวจำเนาะ
ใช่ชีตา
ฮะผู้สาวใช้สีตา
ใช่ชีตา
จักตาบ่ดีพ่อใหญ่
อืม
เบิ่งคักแล้วว่าตาเพิ่นน่ะ
บ่
เป็นบุญตาเนี่ยจักเบิ่งนำอยู่เดี๋ยวนี้น่ะให้เบิ่งอยู่บ่ตู่ให้ลูกหลานเบิ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เราเรา เราใส่วันนี้เรา หมดแล้วบ่เอาออกกล้องเด้อเรายันเราหายนะ เราขลินอันนี้คือกันจักหน่อยเรา
อืม
อ๋อๆบ่เป็นหยัง
เห็นเราเราเห็นค่อยแล้วเรานะ
โอ้
เออเห็นแล้ว
เราเบิ่งเบิดแล้วครอบครัวนี่เห็นเบิดเราอ่ะ
อืม
งัวเจ้าเท่านั้นโตเท่านี้โต
เอ้าเขาเราคือฮู้
ค่อยเบิ่งค่อยรู้จักเบิดแล้ว
คือฮู้งัวพ่อใหญ่
เอ้าของผู้เจ้าแย่งไปเบิดเนาะ
โอ้
แยงมาได้
อ่า เราถามฮอดอันอันบ่อนชิเมียนโลดนั่น
เออ
บ่
เออ
เราเห็นแล้ว
เราฮู้หมด มันเราจิตติดจานดาวเทียมบ่เฮือนแล้วฮะ
จักแล้ว
<laughs> บ่เราติดอยู่พี่แหล้วเราบ่ติดแล้วอยู่พุ่นเราก็ติดอยู่พี่แหล้ว
จักแล้ว อ่า โอ้เราอ่ะ
จังเราฮู้
ยังบ่ละปล่อยโดนมา
ป้า
เห็นบ่เราเอาน่ะถือเงินมาโลดเราอ่ะมามอบให้
ติดไอ้หยังก็เอิ้นจี พี เอส บ่
จักเราตัวบ่อย่างบ่